สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แสรอทิตยาค่ะ คุณผู้ชมแสรแปลว่านานะคะ มาดูดอกทานตะวันกันค่ะ แสรอทิตยานะคะ มีทุ่งทานตะวันค่ะคุณผู้ชม ทุ่งทานตะวันไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ คุณผู้ชมคะทานตะวันดอกใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ 10 โมงกว่านะคะ ชมทานตะวัน ทานตะวันก็หันมาทางทิศตะวันออกนะคะ ทานตะวันดอกใหญ่มาก แสรอทิตยา อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ คุณผู้ชม มาดูทานตะวันกันค่ะ ทานตะวันทุ่งกว้างที่นาอาทิตยาค่ะ ที่แสรอาทิตยาคุณผู้ชมค่ะ บริเวณกว้างใหญ่มาก วันนี้วันหยุดนะคะ แล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชม ใครๆก็มาแสรอาทิตยานะคะ มาแสรกันค่ะ วันนี้พามานานะคะ มาแสรค่ะคุณผู้ชมแสรอาทิตยาอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์มาดูดอกทานตะวันสวยๆกันค่ะ
นี่ไปถ่ายนี่มันกำลังหันหน้ามาจะพาไป
ทานตะวันดอกใหญ่มากค่ะ ทานตะวันนี่น่าจะเก็บเมล็ดนะคะ เก็บเมล็ด ไปแปรรูปเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ ทานตะวันจะมีทานตะวันดอกใหญ่ดอกเล็ก แต่ทานตะวันที่นี่ดอกใหญ่มาก เบลอไปหน่อยหนึ่งค่ะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณที่มาแสรกันนะคะ